ครั้งหนึ่งในชีวิต วิ่งเคียงข้างแชมป์มาราธอนระดับโลกอามอส คิปรูโต
Adidas ประเทศไทยพาเปิดประสบการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิตด้วยการวิ่งเคียงข้างแชมป์มาราธอนระดับโลกอามอส
คิปรูโต
Adidas ประเทศไทยจัดงาน Run Like a Champion with คิปรูโตเชิญสุดยอดนักวิ่งมาราธอนระดับโลกเจ้าของแชมป์ลอนดอนมาราธอนปี สองพันยี่สิบสอง อามอส คิปรูโตมาร่วมแบ่งปันเทคนิคการฝึกซ้อมวิ่งสไตล์ elite พร้อมอมร่วมลงสนามวิ่งเคียงข้างนักวิ่งจาก Adidas Runners Bangkok กว่า สองร้อย คนในระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตร ร่วมกับนักกีฬาชาวไทยอย่างนายสัญชัยนามเขต และนายปฏิการเพชรศรีชาหรือโค้ชเดี่ยวอดีตนักวิ่ง ทีมชาติไทยมากความสามารถณสนามกีฬากลางมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพหรือ
สเตเดียม
ในฐานะผู้นำแบรนด์กีฬาระดับโลกที่มุ่งมั่นพัฒนานวัตกรรม และการออกแบบภายใต้แนวคิด Impossible is Nothing เพื่อสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ที่มอบประสิทธิภาพสูงสุดให้กับนักกีฬาทุกคน Adidas ได้ตอกย้ำจุดยืนในการเป็นแบรนด์ที่มีความน่าเชื่อถือทางด้านกีฬา Sport Credibility โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเภทกีฬาวิ่งกับรองเท้าวิ่งระดับ elite ในตระกูล Adizero ที่ได้เข้ามาพลิกโฉมวงการและยกระดับความสามารถและความเร็วของเหล่านักกีฬาพร้อมพาพวกเขาก้าวข้ามอุปสรรคและทำลายขีดความสามารถของตัวเองได้อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเหล่านักวิ่งทุกคน Adidas ประเทศไทย จึงได้จัดงาน Run Like a Champion with คิปรูโต พร้อมเชิญอามอส คิปรูโตสุดยอดนักวิ่งมาราธอนระดับโลกชาวเคนยาผู้ครอบครองตำแหน่งแชมป์แห่งลอนดอนมาราธอนปี สองพันยี่สิบสอง ที่สวมใส่ Adizero Adios Pro สาม รองเท้าวิ่งสายทำความเร็ว เพื่อชิงชัยชนะในการแข่งขัน Race to Win วิ่งเข้าเส้นชัยไปอย่างสง่างามด้วย พี บี สองนาฬิกาสี่นาทีสามสิบเก้าวินาทีชั่วโมงมาเป็นแขกรับเชิญพิเศษในงาน โดยภายในงานอามอส คิปรูโตได้มาร่วมพูดคุยและแบ่งปันหลากหลายเทคนิคการวิ่งระดับ elite ไม่ว่าจะเป็นการ drill เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้กับการวิ่งการฝึกความแข็งแรงของกล้ามเนื้อตลอดจน ให้คำแนะนำทางด้านโภชนาการ และต่อด้วยการอบอุ่นร่างกายก่อนวิ่ง และเริ่มวิ่งในระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตร ไปพร้อมกับเหล่านักวิ่งจาก Adidas Runners Bangkok ที่ถือเป็นประสบการณ์การวิ่งอันแสน Exclusive ของผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกคน ทั้งนี้อามอส คิปรูโตได้เผยว่ากลยุทธ์สำคัญที่ทำให้เหล่านักวิ่งระดับ elite สามารถประสบความสำเร็จในการวิ่งได้คือการมีวินัยในการฝึกซ้อมตามแผนที่โค้ชวางไว้ให้ซึ่งจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละวันโดยนักวิ่งจำเป็นที่จะต้องซ้อมวิ่งด้วยความเร็วที่หลากหลายในระยะทางที่แตกต่างกันทุกวันเพื่อสร้างสมดุลและทำให้ร่างกายได้จดจำความเร็วในทุกระยะที่ได้ฝึกซ้อมเพื่อเอาไว้ปรับใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดเมื่อลงแข่งในสนามจริงนอกจากนี้เหล่านักวิ่งยังจะต้องเผชิญกับอุปสรรคต่างๆที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอในการวิ่งแต่ละครั้ง ดังนั้นทุกคนจำเป็นที่จะต้องมีจิตใจแข็งแกร่งเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลงแข่งในทุกสนาม ซึ่งการที่จะควบคุมจิตใจตัวเองได้ก็ต้องเริ่มตั้งแต่การฝึกซ้อมที่ดีอย่างสม่ำเสมอ นอกจากวินัยในการฝึกซ้อมและการเตรียมพร้อมในด้านจิตใจก่อนลงสนามแข่งแล้วการพักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพให้เหล่านักวิ่งทุกคนสามารถวิ่งได้ดียิ่งขึ้นและไม่ควรมองข้ามโดยถึงแม้ว่าจะเป็นการวิ่งในระยะทางสั้นๆอย่างหนึ่งกิโลเมตรร่างกายของเราก็ยังคงต้องการการพักเพื่อฟื้นฟูสภาพร่างกายอยู่ดี
อามอสกล่าวทิ้งท้าย